สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ 9 ตุลาคมค่ะ ประชุมกนง.นัดแรกรับผู้ว่าธปท.คนใหม่ ผลโหวต 5-2 คงดอกเบี้ยไว้ที่ 1.5% สองเสียงข้างน้อยอยากให้ลด 25 basis point แม้หันคาดการณ์ GDP ไทยปีนี้เหลือโตแค่ 2.2% เดิมบวก 2.3% และปีหน้า 1.6% เดิมบวก 1.7% ความเห็นส่วนตัวนักกลยุทธ์ KTAM ค่ะ มองหุ้นไทยน่าสนใจกว่าตลาดบอนด์เพราะเชื่อว่านโยบายทั้งการเงินและการคลังปัจจุบัน น่าจะมุ่งสนับสนุนการเติบโตทางเศรษฐกิจ สมมติฐานดังกล่าวสำคัญต่อการตัดสินใจลงทุน มากกว่าการพยายามคาดเดาว่าดอกเบี้ยจะลงหรือไม่และเท่าไหร่ แนวโน้มนโยบายคลังผ่อนคลาย หลายประเทศเพิ่มการใช้จ่ายและลดภาษีเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ลงคะแนนเสียง มองขั้นแรกค่ะดูเหมือนจะนำไปสู่ภาวะล่มสลายของพันธบัตรและ fiat money แต่ประวัติศาสตร์สอนเราว่า รัฐบาลประเทศใหญ่อาจก่อเหตุบางอย่างสร้างสถานการณ์เพื่อแย่งอำนาจควบคุม กลับเข้าสู่ระบบเงินตราของตนเองได้อยู่ดี ช่วงนี้ค่ะไม่อยากซื้ออะไรนอกจากหุ้นไทยกับน้ำมัน KT SET50 KT MSEQ KT Energy และ KT Oil มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันนะคะ SET Index ปิดไปที่ 1,304.92 จุด ลบ 0.02% มูลค่าการซื้อขาย 37,346 ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยชะลอความร้อนแรงหลังพุ่งขึ้นมามาก อีกทั้งกนง.มีมติคงอัตราดอกเบี้ย ส่งผลให้มีแรงขายกลุ่มไฟแนนซ์แต่ได้กลุ่มแบงก์ช่วยพยุง ส่วนทางฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ 53,528 ล้านบาท และพันธบัตรอายุ 5 ปีปิดที่ 1.24% ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน 0.02% ค่ะ ทางฝั่งของค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวันนี้ที่ 32 บาท 51 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยระหว่างวันเงินบาทยังเคลื่อนไหวในกรอบแคบ หลังผลประชุมกนง.ประกาศคงดอกเบี้ย ซึ่งไม่เป็นไปตามที่ตลาดส่วนใหญ่คาดการณ์ ทางฝั่งของเอเชีย นิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดลบครั้งแรกในรอบ 5 วันทำการ หลังจากนักลงทุนเทขายหุ้นขนาดใหญ่ในกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์และ AI ซึ่งปรับตัวลงตามหุ้นในกลุ่มเดียวกันในตลาดสหรัฐ บดบังปัจจัยบวกจากแรงซื้อหุ้นในกลุ่มส่งออกที่ได้อานิสงส์จากเงินเยนที่อ่อนค่าต่อเนื่อง นิกเกอิปิดไปที่ 47,734.99 จุด ลบ 0.45% ส่วนตลาดหุ้นจีนปิดทำการในวันไหว้พระจันทร์ค่ะ ส่วนดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดขยับลงเล็กน้อยในวันพุธ แต่ S&P 500 และ NASDAQ ดีดตัวขึ้นปิดที่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์โดยรับแรงหนุนจากความแข็งแกร่งของหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยี ขณะที่นักลงทุนประเมินรายงานการประชุมของเฟดซึ่งบ่งชี้ว่ากรรมการเฟดยังคงสนับสนุนการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเพิ่มเติม แต่ก็มีท่าทีระมัดระวังเกี่ยวกับภาวะเงินเฟ้อ ดาวโจนส์ปิดที่ 46,601.78 จุด ลบ 0.003% S&P 500 ปิดที่ 6,753.72 จุด บวก 0.58% และ NASDAQ ปิดที่ 3,043.38 จุด บวก 1.12%ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดบวกแต่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในวันพุธด้วยรับแรงหนุนจากการพุ่งขึ้นของตลาดหุ้นฝรั่งเศสและสเปน ขณะที่หุ้นในกลุ่มเหล็กปรับตัวขึ้นแรง หลังสหภาพยุโรปประกาศแผนปรับลดโควต้าการนำเข้าเหล็ก CC40 ปิดที่ 8,060.13 จุด บวก 1.07% DAX ปิดที่ 24,597.13 จุด บวก 0.87% และฟุตซี่ร้อยปิดที่ 9,548.87 จุด บวก 0.69%ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลหลักๆ หลังจากรายงานการประชุมของเฟดระบุว่าแม้กรรมการเฟดยังคงสนับสนุนการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเพิ่มเติม แต่ก็มีท่าทีระมัดระวังเกี่ยวกับภาวะเงินเฟ้อ ส่วนสัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสตลาดนิวยอร์กปิดบวกกว่า 1% ในวันพุธ เพิ่มขึ้นมา 1.33% ปิดที่ 62 ดอลลาร์ 55 เซนต์ต่อบาร์เรล โดยได้ปัจจัยหนุนจากการคาดการณ์ที่ว่าข้อตกลงสันติภาพระหว่างรัสเซียและยูเครนที่ยังไม่มีความคืบหน้าจะทำให้รัสเซียยังคงถูกคว่ำบาตรรวมทั้งรายงานของสำนักงานสารสนเทศด้านการพลังงานของรัฐบาลสหรัฐที่บ่งชี้ว่าการใช้น้ำมันภายในประเทศปรับตัวสูงขึ้น ส่วนฝั่งของเบรนท์ค่ะบวก 1.2% ปิดที่ 66 ดอลลาร์ 25 เซนต์ต่อบาร์เรล ทางฝั่งของสัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นในวันพุธโดยราคาทองคำทำสถิติสูงสุดอย่างต่อเนื่องท่ามกลางกระแสคาดการณ์ที่ว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนนี้ นอกจากนี้ค่ะความไม่แน่นอนด้านเศรษฐกิจและภูมิรัฐศาสตร์ยังเป็นปัจจัยหนุนแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย สัญญาทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนธันวาคมบวก 1.65% ปิดที่ 4,070 ดอลลาร์ 50 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ส่วนปัจจัยที่ต้องติดตามในวันนี้ค่ะจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์สหรัฐนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะกับดิฉันวรวรรณ ตินลาสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ